โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้วันนี้วันวัน <laughs> วันนี้เราอยู่ในเกม The Long Dark นะครับนะ ช่วงอ่าช่วงคริสต์มาสอย่างนี้นะ ก็ควรจะหาเกมอะไรที่มันหนาวๆเย็นๆเล่นใช่ไหมคริสต์มาสอ่าใช่มันผ่านไปแล้ว แต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นนะ โอเค เราจะมาเล่นเกมอ่าเกมเกมนี้กันนะฮะ พูดอะไรแต่มันมันพูดยากจังเลยนะฮะ โอเค เกมนี้เป็นเกมน่าจะเป็นเกมเกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดนะครับนะ ก็นั่นแหละนะ อยู่ในทุ่งหิมะอย่างนี้น่าจะต้องเอาชีวิตรอดแน่นอนแหละนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู option ก่อน มีภาษาไทยไหมเห็นเขาบอกมีภาษาไทยนะอืมอ่าไม่มี <laughs> ไม่มี น่าจะเป็นอ่า น่าจะเป็น mod นะฮะ ภาษาไทยเนี่ยนะฮะ ไม่แน่ใจหรือหรือหาไม่ดีวะ หาใหม่ก็ได้ ก็ยังจะฝืนนะเนาะ โอเค เดี๋ยวอ่าอันนี้คืออะไรเนี่ย เป็น episode story นะ อ๋อ มีโหมดเนื้อเรื่องด้วยนะครับนะ แล้วก็ survival mode นี่น่าจะเป็นอ่าเกมอ่าแบบยังไงไม่ใช่แบบเป็น story แต่แบบเล่น survival ไปเรื่อยๆ นี่คืออะไรฮะ เป็นอ่า challenge เหรอ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไป survival กันก่อนแล้วกันนะ ลองดู เพราะว่าผมก็ไม่เคยเล่นเกมนี้เหมือนกันนะ แล้วก็ไม่เคยไปดูใครเล่นด้วย เป็นระดับความยากใช่ไหมเนี่ย งั้นเราเป็นอันนี้แล้วกัน ทำไมนกฮูกถึงเก่งกว่าจิ้งจอกวะ <laughs> หรือมันไม่ได้เรียงระดับตามนี้วะ เออ เอออย่าไปอย่าอย่าไปสนใจเลยทำไมนกฮูกถึงเก่งกว่าจิ้งจอก อ๋อ มีเขตพื้นที่ให้เลือกด้วยเหรอ ว้าว เราเลือกไปไหนดีฮะ มันมีซูมเข้าไปใน map อีกไหมอ๋อ นี่ไง random แล้วกัน เออ กด random ไปเลย ฟึบ ไปไหนวะ ไปไหนไม่รู้ <laughs> ช่างมันแล้วกัน เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเหรอ เป็นผู้ชายแล้วกันนะ เราไม่อยากเอาตัวละครผู้หญิงมาฆ่าตัวตาย แต่ก็เอามาทำฆ่าตัวตายเยอะเหมือนกันนะ มาแล้ว ที่ไหนครับเนี่ย เฮ้ย เกิดมาแล้วเป็นอย่างนี้เลยเหรอ อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยนะ ไม่ได้อยู่ในบ้านหรืออะไรเหรอ หลอดข้างล่าง เหมือนจะเป็นหลอดอุณหภูมิ แล้วก็ไอการมองเห็นคืออะไร เอ้ยเดี๋ยวเสียง เสียงเกม ไอเสียงอันนี้มันดังมากเลย เสียงลมอะ โอเค คิดว่าน่าจะเบาลง ไออันช่องแรกนี่น่าจะเป็นเอ่อ อุณหภูมิใช่ไหมนี่เก็บได้ไหม เก็บ เก็บยังไงวะ โอ้ โอ้โห แค่เก็บกิ่งไม้ ต้องหั่นเลยเหรอ แล้วหลอดอุณหภูมิแม่งลดหวบเลยอะหลอดอันที่สองคืออะไรอะเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวแล้วทำไมมาเกิดตรงนี้เลยอะแล้วเดี๋ยวเราต้องหาพื้นที่ที่มันแบบที่กำบังกันหนาวเราอะนี่เป็นตัวละครเราใช่ไหม โอ้ตาย ตาย <laughs> มาถึงปุ๊บจะตายเลยเหรอ เฮ้ยหนาว หลอดความหนาวมันอันนี้แล้วอะกด เอ็ม ก่อน เดี๋ยวแผนที่ไม่มีเหรอ นี่คือเปิดอยู่เหรอ อ๋อนี่คือเราอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย นานี่ ตะเกียง ไฟก่อไฟเออ เดี๋ยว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 เล่นไม่เป็น ผมเล่นไม่เป็น ผมเล่นไม่เป็นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งหากระต๊อบก่อน มันต้องมีบ้านอยู่แถวนี้บ้างแหละนะ มัน survival เกินไปไหมฮะ ถามจริง โอ้โห สุดลูกหูลูกตาแม่งมีแต่หิมะสีขาวกับต้นไม้ บ้าเอ้ย แคมป์ไฟเหรอ นี่ใช่ไหมแคมป์ไฟ มันจะตั้งไม่ได้ ตั้งไม่ได้ ตั้งได้แล้ว เผื่อแบบตั้งแล้วมันจะทำให้แบบว่าอะไรอะไรดีขึ้น อะไรวะเนี่ย นานี้ โอเค มันทำให้เราอุ่นขึ้นไหม เฮ้ย นี่ไงค่าอุณหภูมิเพิ่มแล้ว แล้วเพิ่มแบบนี้เมื่อไหร่มันจะเต็มวะ ผมว่าไม่ work ว่ะ เดี๋ยวเราต้องไปหาอ่าบ้านอยู่จริงๆด้วยฮะ มันจะมีพวกอาคารบ้านเรือนอะไรพวกนี้ไหม ผมไม่แน่ใจหรือว่าเราเดินไปเรื่อยๆเราจะมีแต่หิมะวะ เราจะเจอแต่หิมะกับป่า เราจะหนาวตายที่นี่ไม่ได้นะ สิ่งสำคัญของเราในตอนนี้คือต้องหาพื้นที่หาที่พักฮะ เราจะมานั่งจุดไฟโง่ๆแบบนี้ไม่ได้ฮะ มัน <laughs> มันเอ่อมันน่าจะ มันน่าจะไม่ดีเท่าไหร่อ่ะนั่นคืออะไรวะนะ อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ผมเห็นซากอารยธรรมครับคุณ เฮ้ย บ้านเหรอ ใช่ไหมน่ะ หรือหินวะ ไม่รู้ว่าแต่ผมเห็นเสาไฟวะ ผมเห็นเสาไฟฟ้าวะครับ บางทีการที่เราเดินตรงไปตรงเสาไฟแบบนี้เรื่อยๆ มันอาจจะจะเจอหมู่บ้านก็เป็นได้นะ อ๋อ มันรางรถไฟที่เราเห็นในแมปนั่นเอง อันนั้นอะไรแดงๆวะนะ ตรงนู้นเป็นรถไฟเหรอ ผมว่าเราสามารถรอดไปได้ ผมเชื่ออย่างนั้นว่ะ เฮ้ย บ้านจริงด้วย อย่างน้อยเราก็เจอบ้านเราจะไม่อดตาย ทำไมบ้านมันเล็กนิดเดียววะ <laughs> เหมือนบ้านตุ๊กตาเลย เฮ้ย กวาง ธงอันนี้มันธงประเทศอะไรวะเนี่ย แคนาดา ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าไปในบ้านก่อน อ๋อ ต้องกดคลิก อ๋อ อย่างน้อยเจอบ้านก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีฮะ โอ้ อย่างน้อยก็อยู่ในบ้านฮะ คุณผู้ชม จังหวะนี้เราปลอดภัยแล้วฮะ ทีนี้เราก็จะไม่หนาวตายอีกต่อไป เฮ้ย เนี่ย อุณหภูมิเพิ่มแล้วใช่ไหม ใช่ครับ ตอนนี้เอ่อกดแท็บดูเพื่อดูเวลานะ พระอาทิตย์ยังไม่เที่ยงนะครับ น่าจะอยู่ประมาณเก้าโมงสิบโมงประมาณนี้นะ อันนี้ใช้ได้ไหม ใช้ได้ด้วยครับ เฮ้ย เยี่ยมไปเลย เอ่อ เอาไฟแช็กเราใช้ไม่ได้แล้ว แล้วอันนี้ตอนแรกมันเป็นอะไร Tinder อ๋อมี อันนี้เป็นเลดจุดจุดไฟสำเร็จเหรอ อ๋อ กดรูทของก็ต้องกดค้างไว้ด้วย อันนี้บุ๊ก เอาไว้ทำอะไรอะ เอาไว้ทำอะไรไม่รู้ อ๋อ สำรวจแต่ละชั้นแต่ละชั้นได้เลยเหรอ ถ้ารื้อรื้อเก้าอี้แล้วจะได้ อันนี้มาใช่ไหม เป็นเศษไม้อะไรก็ว่าไป อันนี้เป็นหนังสือพิมพ์นะครับ อ๋อ ไปเป็นเชื้อเพลิงได้นะครับ โอเคสวย อันนี้อะไรอ่ะ ผ้าพันแผล อ๋อไม่ใช่ เป็นแก้วน้ำนะฮะ อันนี้ผ้าพันแผลนะ เอาไปคราฟได้ แล้วก็รักรักษาได้ แบนเดดนะ อันนี้อะไรอะ สเปรย์ <laughs> สเปรย์ paint เหรอ มาทำไมอ่ะ อันนี้เป็นซุปมะเขือเทศเหรอ เฮ้ย น้ำมัน เอ่อ น่าจะใช้ได้ นี่ไง ได้ละ เป็นหนังสือพิมพ์เป็นเชื้อเพลิงจริงด้วย ใช้น้ำมัน น้ำมันใช้ อ่า โอเค โอกาสสำเร็จหก เอ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ชึบ เยี่ยม
All right.
อันนี้ทำน้ำกับทำอาหารได้นี่ มันสะอาดอยู่แล้วนี่ใช่ไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ ใช่ไหม มันคือความสะอาดไหม ผมไม่แน่ใจว่ะ เอาไปอุ่น กินเลยแล้วกัน ใช่ไหม มันคือกินใช่ไหม อีท อ่า ใช่ นี่ไงเพิ่มแล้ว เอ้ย มีโต๊ะครับ นี่ไงโต๊ะครับ อันนี้เราออกไปข้างนอกใช่ไหม ชึบ First Aid อะไรอะ Painkiller แล้วก็ Bandage อันนี้ถ้าเกิดว่ามันเน้นความสมจริงขนาดนี้แสดงว่าผมว่ามันจะต้องมีของหนักแน่ๆเลย ดูตรงไหนวะ เดี๋ยวก่อน อ๋อนี่ไง ใช่ไหม แบกได้ สามสิบ กิโลนะครับ backpack อ่ากระเป๋าชิ้นนี้แบกได้ สามสิบ กิโล ตอนนี้เราแบกไป เจ็ด กิโลนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว มันดับ ดับแล้วเหรอ เดี๋ยว ไฟทำไมมันอยู่ได้แค่แป๊บเดียวเองวะ อ๋อ อันนี้มันหมายถึงแบบว่าเวลาในการ เอ่อ ยังไงอะ มันไม่ใช่เวลาในการทะ เอ่อ จุดไฟ แต่ว่ามันเป็นเวลาอะไรนะ เวลาที่ไฟแม่งอยู่เว้ย อันนี้คือเว คือไฟมันจะอยู่ได้หนึ่ง หนึ่งชั่วโมง อ่า ใช่ นี่ไง เวลาอยู่ได้หนึ่งชั่วโมงละ เดี๋ยว คุณ คุณผู้ชมดูเวลาที่มันลดดิ เดี๋ยวหนึ่งนาทีทำไมมันลดไวจังวะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองบ้างดีกว่า เฮ้ย เกมนี้มีซอมบี้ไหม เกมนี้มีซอมบี้ไหม คุณตายหรือยังอะ ตายจริงหรือตายหลอกฮะ เฮ้ย search search ศพ โอ้โอ้โอ้ว้าว <laughs> ไม่มีอะไรเลยเหรอ เดี๋ยวแล้วทำไมเราถึงอันนี้ได้ <laughs> ฮะ ฝาก item ไว้กับศพเนี่ยนะ จริง ถามจริงเหรอ อะไรกัน โอ้ ถุงเท้า กางเกง โอ้ ได้ถุงมือแล้ว ตอนแรกที่เราดู ตอนแรกเหมือนเราจะไม่มีถุงมือนะ โน้ตป่ะ คืออ่านโน้ตเงี้ยเหรอ <laughs> ภาษาอังกฤษล้วนเลยอ่านไม่ออกอ่ะ อันดับแรกเราควรจะไปอ่าออกไปหาของนะฮะ ผมเห็นว่ามันมีปลาด้วยนี่ เราสามารถตกปลาได้นะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปตกปลาดูแล้วกันว่ามันมีน้ำหรือเปล่าข้างหน้า อันนี้อะไรฮะเนี่ย โอ้ ของกินเหรอ กินได้เหรอ ถามจริง กินได้เหรอ เมื่อกี้เก็บมาหรือเปล่าเนี่ย เก็บมานี่ไง หรือมันไม่ใช่ของกินวะ มันน่าจะกินไม่ได้ อันนี้คือน้ำใช่ไหม หรือมันเป็นน้ำแข็งวะ มันเป็นน้ำแข็งครับคุณผู้ชม เฮ้ย แต่ตรงนู้นมีบ้านเหรอ เอ๊ะ แต่ผมจำได้ว่าตรงนู้นเป็น อ่า อะไรนะ รถไฟ ใช่ มีรถไฟนะ ตรงรางรถไฟเมื่อกี้ เดี๋ยวเราลองไปดูรางรถไฟกันแล้วกัน เผื่อมีของ เผื่อมีของ เอ๊ะ ตรงนู้นมีสถานีด้วยอะ มันเป็นวิทยุเหรอ สูงมากเลยนะ ดูค่าอุณหภูมิเราลดเร็วมากเลยอะ อันนี้คืออะไร เดี๋ยว แค่กดคลิกเองนะ
Damn, I'm freezing.
เมื่อกี้คืออะไรวะ ตัวละครเราบอกหนาวแล้วไม่ไหวแล้วนะ มันใช่รถไฟหรือเปล่านะผมมองไม่เห็นวะ มันเป็นอุโมงค์อะ <laughs> ตัวละครเราแบบ ไม่ไหวแล้ว อ๋อ ไม่ใช่ มันก็เป็นรถรางนั่นแหละ แต่คือมันไม่มีอะไรฮะ คิดว่าจะเป็นแบบรถไฟคันใหญ่ๆ แล้วแบบให้เรามาสำรวจอะไรเงี้ย มันเป็นแค่รถรางอะฮะ เฮ้ยกระเป๋า ได้อาหารมา มันสะอาดหรือเปล่า มันอีกเรื่องหนึ่งนะ อันนี้อะไรอะ เหมือนเป็นโรค <laughs> เหมือนเป็นโรคร้ายยังไงก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปตรงบ้านอีกหลังหนึ่งทางฝั่งนู้นนะ ที่ว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่านะฮะ เฮ้ยอะไรอะศพคนเหรอ โดนแข็งตายไปแล้ว รูทไม่ได้ รูท รูท รูทไปแล้ว แต่ว่าของเขาไม่มี ไม่มีของเลย โอเคไม่เป็นไร <laughs> ตัวละครเราหนาวจัดเลย ทั้งหนาวทั้งเหนื่อยด้วย หวังว่ามันคงจะไม่แตกลงไปนะ น่าจะไม่ตกลงไปหรอกใช่ไหม มันคือบ้านใช่ไหม เป็นบ้านเล็กๆ หลายๆหลัง เหมือนไม่ใช่บ้านนะ เหมือนเป็น เอ่อ เขาเรียกไงนะ เอ่อ บ้านสุนัขอะ บ้านหมา <laughs> เนี่ยมันเล็กตึกเดียวเองอะ มันนี่มันบ้านของน้องหมาชัดๆ ลองเข้าไปดู โอเค มันเป็นเหมือน ice fishing เฮ้ย ที่ตกปลาเหรอ ที่มันเป็นเหมือนในสารคดี ไม่ใช่สารคดี เหมือนเป็นกิจกรรมที่แบบว่าเขาเอาแบบ เหมือนที่เขาเอาแบบเอาเบ็ดตกปลาหย่อนลงไปอ่ะ มันต้องใช้เครื่องมืออะไรในการทุบน้ำแข็งอ่ะ แล้วก็จะหย่อนเบ็ดลงไปใช่ไหม มันก็ดูสวยดีนะ โอ้โห แต่ลมเข้าหูทีเนี่ย โคตรหนาวเลย แย่แล้ว ฉันกำลังจะหนาวตาย แต่ผมว่ารอบนี้เราจะต้องอยู่บ้าน บ้านอันเนี้ยนานนานเลย แบบอยู่จนแบบว่าหลอดอุณหภูมิกับค่าหัวใจมันขึ้นเยอะ ขึ้นจนเต็มอะไรเงี้ย อย่าง อย่างน้อยก็มั่นใจได้อย่างหนึ่งทุกครั้งที่เราเข้าบ้าน อุณหภูมิข้างในก็จะเพิ่ม เฮ้ยหีบ เจอแน่ๆ ของดิ หีบต้องใหญ่ไม่ให้อะไรเลยเหรอ ชึบ โห ตู้เก็บยาได้ขนม เออว่าเรามีแต่อาหารเราไม่มีน้ำเลย เดี๋ยวที่นี่แม่งดีทุกอย่างแต่ไม่มีเตาผิงอะไรวะเนี่ย มันไม่มีเตาผิงอะคุณผู้ชม อย่างนี้เราก็หนาวสิ โอเค เดี๋ยวเราลองไปบ้านอีกหลังแล้วกัน
Really tired.
เออ ขาเจ็บ <laughs> วิ่งไม่ได้ โอเค บ้านนี้ก็ไม่มีเตาผิงว่ะ ตอนนี้เราต้องการขนม <laughs> ไม่ใช่ เราต้องการน้ำมากๆ ต้องเจอแล้วล่ะกล่องรอบเนี้ย ไม่ <laughs> อะไรเนี่ย อีบ้านสองหลังนี้ก็ต้องเป็นเหมือนกันแน่เลย แต่ไม่เป็นไร ไหนๆก็มาละ รู้ให้หมดแล้วกัน ผมว่าเลือดเราน่าจะพอวิ่งกลับไปที่บ้านหลังเก่าได้นะ คิดว่า <laughs> คิดว่านะ แต่มันก็ไกลอยู่นะ บางทีเราจะวิ่งไปแล้วเราจะตายกลางทางเลยก็ได้นะ <laughs> เออว่ารอบนี้วิ่งไม่ได้ด้วยขาเจ็บนี่ว่ะ เราจะไปถึงนู่นอย่างปลอดภัยไหมนะ เอ๊ะเดี๋ยว เราของเต็มแล้วเหรอ เอ้ย เต็มแล้ว เดี๋ยว ทำไมตอนแรกบอกขนของได้สามสิบกิโล ทำไมนี้ขนได้สิบห้ากิโลแล้วอะโค้กเนี่ย ลองกินไหม <laughs> มันโอกาสครึ่งต่อครึ่งเลยนะ มันอย่างน้อยมันอาจจะเพิ่มน้ำก็ได้นะ นี่ไงเพิ่มค่าน้ำจริงด้วย อะไรที่มันหนักๆไปบ้างวะ สมุดอะหนังสือเนี่ยแบกมาเต็มเลย ห <laughs> นังสือเนี่ยแบกแบกมาเต็มเป้เลยไหนวะ หนังสืออยู่ไหนวะ เดี๋ยวหนังสือนี่ไง หนังสือโคตรหนักเลย โอ้โห วางกองกันเป็นแบบ โอเคเราออกมาแล้ว จังหวะนี้เนี่ยแหละ ของจริง ของจริงเลย เราจะตายหรือเปล่าเนี่ย กว่าจะไปถึงนู่นเนี่ย จริงอยู่ตอนนี้ไม่น่าตายเพราะค่าอาหารกับค่าน้ำ แต่ว่าเราจะตายเพราะหนาวตายก็ได้ โอ้โห ดูลมพัดมาที เล่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราเดินมาถูกทางปะวะ ไม่ เราเดินมาผิดทาง เราต้องเดินไปทางนู่น แย่แล้ว ไม่ถึงแน่เลย เราก็ยังฝืนเดินต่อไปนะจังหวะนี้ นู่นไง บ้านหลังนู้นมีประตู ถือมันอาจจะกันไม่ได้เท่าไหร่ ก็แต่แต่ก็นั่นแหละ มันน่าจะกันได้ในระดับหนึ่งอะ โอเค เข้ามาปิดประตู ชึบ สวย กันได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่า
Too cold to think.
เอาเอาเอา what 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 the อ้าว นะ นะ นานี่ <laughs> เดี๋ยว ทำไมถึงตายได้ล่ะครับ หรือว่าเมื่อกี้เราเป็นโรคจริงๆวะ ก็จบไปก่อนแล้วกันนะครับกับเกม Long Dark นะครับ <laughs> เล่นเล่นแล้วตายเฉยเลยอ่ะ เมื่อกี้ยังงงอยู่เลยว่ามันอ่ามันตายได้ยังไงวะ ต้องขอโทษตรงนี้ด้วย <laughs> ขอโทษตัวละครเนี่ยตาย ทำตัวละครตายเฉยเลย โอเคครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็กดไลค์ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็ติดตามนะครับ ถ้าเกิดว่าอ่าอยากจะแบ่งปันก็กดแชร์นะครับ มีอะไรอยากสอบถามหรือติชมก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้ล่างนะครับ ผมอาจจะ <laughs> อ่าเกมนี้ผมอาจจะเล่นได้หรือว่าพูดอะไรได้น้อยนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรนะ โอเคครับ ไปครับ